เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงนะคะ หลังจากขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ในช่วงเช้าตามเวลาไทยค่ะ หลังจากนั้นราคาทองคำก็มีการหลุดระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ พร้อมปรับตัวลดลงต่อนะคะ จนหลุดแนวรับสำคัญหลายๆแนว ทั้งในแง่ของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกลางยาวนะคะ รวมถึงมีการหลุดแนวรับจิตวิทยาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญด้วย ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงแรงค่ะ แน่นอนว่าในแง่ของทางเทคนิคแล้วนะคะ แรงขายทางเทคนิคเป็นปัจจัยหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของทองคำ แต่ก็มีปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจัยแรกที่กดดันทองจะมาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา พอบอนด์ยิวปรับตัวสูงขึ้นก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ แน่นอนบอนด์ยิวที่พุ่งขึ้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนสกุลเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำอีกทางหนึ่งนะคะ บวกรวมกับสกุลเงินยูโรเองก็มีการอ่อนค่าลงมา หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขในฝั่งยูโรโซนที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะ ค่าเงินปอนด์เองก็อ่อนค่าจากเรื่องของการที่คุณบอริสจอนสันนายกของอังกฤษมีการประกาศแผนในการปรับขึ้นภาษีนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ค่ะ ทั้งในแง่ของยูโรและปอนด์ที่อ่อนค่า ยิ่งหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำเพิ่มเติมค่ะ ทองคำลงมาแรงเมื่อวานนี้นะคะ แต่หลังจากที่ลงแรงหลุดระดับแนวรับสำคัญแตะโลบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ทองคำวันนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าจะเกิดการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นๆนะคะ อยากให้นักทุนที่ถือทองเอาไว้เนี่ย แนะนำรอดูการดีดตัวระยะสั้นของทองคำวันนี้นะคะ ตราบใดที่ทองคำยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ได้ แนะนำให้นักทุนมีการขายทำกำไรระยะสั้นออกไปเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ จะถือทองต่อได้ก็ต่อเมื่อทองคำทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วโฮต่อเพื่อไปรอขายบริเวณแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะการเข้าซื้อนะคะ แนะนำว่า หนึ่ง เลยต้องแบ่งไม้แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ด้วยนะคะ แนวแรกนะคะ แนวที่แบ่งไม้ในการเข้าซื้อ อยากให้จับตาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ และมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ ตราบใดที่ยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม อาจจะเกิดการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้น แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม จะถือว่าการพักฐานของทองคำเป็นไปในรูปแบบที่ลึกมากกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เป็นจุด stop loss สุดท้ายสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวด้วยค่ะ เมื่อลอง convert ราคา Gold Spot เป็นราคาไทยนะคะ วันนี้ราคาทองคำในประเทศได้รับแรงหนุนจากเรื่องของค่าเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าค่ะ บาทอ่อนส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องของดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่านะคะ การที่บาทอ่อนค่าก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ แนะนำนะคะ แนวขายจะอยู่บริเวณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปด เอ่อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ จะโฮต่อได้ก็ต่อเมื่อผ่าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำไปได้นะคะ จุดเข้าซื้อจะอยู่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้นะคะ จะมีการเปิดเผยมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะ เป็นตำแหน่งงานว่างที่เปิดใหม่นะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจ รวมถึงจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดสองรายด้วยนะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อยากให้นักลงทุนติดตามในคืนนี้แล้วก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่ะ